แน่นอน นี่คือสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ 1,200 คำเกี่ยวกับ Apex GT 2025 เป็นภาษาไทยพร้อม intro เร็วภายใน 30 วินาทีและชื่อช่อง GearHub โดยไม่มีหัวข้อใดๆ คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้จักกับรถยนต์ที่ถูกเรียกว่า อนาคตของความเร็ว ลองจินตนาการถึงรถคันหนึ่งที่รวมพลัง ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว Apex GT 2025 คือสุดยอดซูเปอร์คาร์ที่กำลังทำให้โลกต้องจับตามอง ภายในไม่กี่วินาทีมันสามารถทิ้งทุกคันที่คุณรู้จักไว้ข้างหลัง วันนี้ช่อง GearHub จะพาคุณไปรู้จักกับทุกความลับของเครื่องยนต์อัจฉริยะคันนี้ ทั้งสมรรถนะราคาและเหตุผลว่าทำไม Apex GT 2025 ถึงถูกเรียกว่า รถยนต์แห่งอนาคต Apex GT 2025 ไม่ได้เป็นเพียงรถสปอร์ตธรรมดา แต่มันคือผลงานศิลปะทางวิศวกรรมขั้นสูง ตัวถังทำจากคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมเกรดอวกาศ ทำให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงอย่างไม่น่าเชื่อ ผลลัพธ์คืออัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง 2.2 วินาที เรากำลังพูดถึงความเร็วระดับเดียวกับ Bugatti Chiron หรือ Tesla Roadster แต่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและเทคโนโลยีที่ล้ำกว่าหลายเท่า หัวใจของ Apex GT 2025 คือเครื่องยนต์ลูกผสมแบบไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุด ผสานเครื่องยนต์เบนซิน V8 Twin Turbo ขนาด 4.0 ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงให้พลังรวมกว่า 1,400 แรงม้า แต่สิ่งที่ทำให้มันพิเศษคือระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ พร้อมระบบกระจายแรงบิดแบบ Air Active ทำให้ทุกล้อทำงานประสานกันอย่างแม่นยำ ส่งผลให้รถคันนี้มีทั้งพลังความเสถียรและการควบคุมที่สมบูรณ์แบบ ดีไซน์ภายนอกของ Apex GT 2025 ก็โดดเด่นไม่แพ้กันเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบในอุโมงค์ลมเพื่อลดแรงต้านและเพิ่มแรงกดที่ความเร็วสูง ด้านหน้าใช้ไฟเลเซอร์รูปทรง ปีกนก ให้ความรู้สึกดุดันเหมือนสัตว์นักล่าจากอนาคต ประตูปีกนกเปิดขึ้นอย่างสง่างาม ทุกอย่างไม่ได้แค่สวยแต่ยังมีหน้าที่ทางอากาศพลศาสตร์โดยตรง ภายในห้องโดยสาร Apex GT 2025 คือโลกแห่งเทคโนโลยีล้ำยุคแผงคอนโซลดิจิทัลแบบโฮโลกราฟิก 3 มิติ แสดงข้อมูลความเร็วรอบเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนแบบเรียลไทม์ พวงมาลัยได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องบินรบ พร้อมปุ่มควบคุมโหมดการขับช่วงล่าง และพลังงานไฟฟ้าเบาะทำจากคาร์บอนไฟเบอร์หุ้มหนังแท้ระดับพรีเมียม ให้ความสบายแม้ขับด้วยความเร็วสูง และระบบเสียง 3 มิติจาก Bang & Olufsen ทำให้ห้องโดยสารกลายเป็นคอนเสิร์ตเคลื่อนที่ สิ่งที่ทำให้ Apex GT 2025 น่าทึ่งยิ่งกว่าคือความฉลาดของมัน มาพร้อมระบบปัญญาประดิษฐ์ Apex Sense ที่เรียนรู้พฤติกรรมการขับของผู้ใช้ แล้วปรับระบบช่วงล่างการตอบสนองคันเร่ง และการควบคุมแรงบิดให้เข้ากับสไตล์ของคนขับโดยอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีโหมดขับอัตโนมัติระดับ 4 ที่สามารถวิ่งบนทางหลวงได้โดยไม่ต้องจับพวงมาลัยเลย Apex GT จึงไม่ใช่แค่เร็วแต่ยังฉลาดอย่างแท้จริง ในด้านความยั่งยืน ApexMotors ก็ให้ความสำคัญไม่แพ้กันระบบไฮบริดสามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าได้ไกลถึง 80 กิโลเมตร เหมาะกับการใช้งานในเมืองโดยไม่ปล่อยมลพิษ อีกทั้งระบบชาร์จพลังงานกลับอัตโนมัติระหว่างเบรกหรือเข้าโค้งยังช่วยประหยัดพลังงานได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นการผสมผสานระหว่างพลังและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างลงตัว มาถึงคำถามที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด ราคาของ Apex GT 2025 อยู่ที่ประมาณ 980,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ 35 ล้านบาทไทย ขึ้นอยู่กับภาษีและออปชั่น แน่นอนว่ามันไม่ใช่ราคาสำหรับทุกคน เพราะจะมีการผลิตเพียง 150 คันทั่วโลกเท่านั้น และทุกคันจะมีหมายเลขเฉพาะตัวตามสั่งจากลูกค้าแต่ละราย คู่แข่งของ Apex GT 2025 ได้แก่ McLaren Speedtail Rimac Nevera และ Ferrari SF90 Stradale แต่สิ่งที่ทำให้ Apex โดดเด่นกว่าคือระบบไฮบริดที่ผสานเทคโนโลยีการควบคุมอากาศพลศาสตร์อัจฉริยะ ในการทดสอบในสนามส่วนตัว Apex GT ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 410 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกลายเป็นหนึ่งในรถไฮบริดที่เร็วที่สุดในโลก และยังคงความนิ่งแม่นยำแม้ในความเร็วสุดขีด ระบบระบายความร้อนของ Apex GT 2025 ก็ถูกออกแบบให้แยกควบคุมระหว่างเครื่องยนต์และแบตเตอรี่ ทำให้สามารถรักษาประสิทธิภาพสูงสุดได้แม้ขับต่อเนื่องนานๆ ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกจาก Brembo และช่วงล่างปรับได้ 5 โหมดพร้อมยางเฉพาะที่พัฒนาโดยมิชลินช่วยให้เกาะถนนได้แน่นในทุกสภาพ ในด้านการเชื่อมต่อ Apex GT 2025 รองรับเครือข่าย 5G เต็มรูปแบบผู้ขับสามารถควบคุมรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ เช่นตรวจสอบสถานะรถเปิดแอร์หรือสตาร์ทรถจากระยะไกลได้ทันที อีกทั้งยังมีระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านคลาวด์อัตโนมัติ เพื่อให้รถของคุณทันสมัยอยู่เสมอ สำหรับคนที่ชอบความแตกต่าง Apex Motor มีโปรแกรม Apex Bespoke ที่ให้ลูกค้าออกแบบสีภายนอกวัสดุภายในและแม้กระทั่งเสียงท่อไอเสียได้ตามใจ เป็นการสร้างประสบการณ์เฉพาะตัวสำหรับเจ้าของทุกคน การเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Apex GT 2025 จะมีขึ้นในช่วงกลางปีหน้าโดยล็อตแรกจะเริ่มส่งมอบในยุโรปและตะวันออกกลาง ก่อนจะเข้าสู่ตลาดอเมริกาและเอเชีย ผลิตเพียงเดือนละ 12 คันเท่านั้นทำให้รถคันนี้กลายเป็นของสะสมที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน Apex GT 2025 ไม่ได้เป็นแค่รถแรงแต่เป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งเทคโนโลยีการขับเคลื่อน มันรวมทุกอย่างที่คนรักความเร็วต้องการไว้ในคันเดียว พลังความหรูหราความชาญฉลาดและความยั่งยืน แล้วคุณละกล้าที่จะเหยียบคันเร่งของรถที่มีพลัง 1,400 แรงม้าและทำความเร็วได้ถึง 410 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไหม คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณคิดยังไงกับ Apex GT 2025 และคิดว่ามันคู่ควรกับตำแหน่ง รถแห่งอนาคตหรือเปล่า นี่คือทั้งหมดจากช่อง GearHub ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีรถยนต์และยานยนต์ทางทหารที่ล้ำที่สุดในโลก ถ้าคุณชอบความเร็วนวัตกรรมและพลังแห่งเครื่องยนต์กดติดตามกดไลค์และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับอนาคตแห่งความเร็วที่เริ่มต้นแล้ว Apex GT 2025 อยากให้ผมเขียนเวอร์ชั่นภาษาโปรตุเกสของบราซิลควบคู่ด้วยเหมือนสคริปต์ก่อนก่อนไหมครับ